จากนั้นท่านก็กลับเข้ามาหาที่พัก เมื่อวานนี้ก็ประมาณสัก หกโมงห้าสิบกว่านาที เกือบนั่นแหละ ห้าโมง ห้าโมงห้าสิบกว่านาที หกโมงเลยหกโมงห้าสิบกว่านาทีท่านก็เข้าในห้องเข้าพักผ่อนนะ แต่อาการอาการหลวงตาทั่วไป ก็หัวใจ คณะแพทย์ได้ตรวจว่าหัวใจปกติความดันปกติไข้ปกติไม่มีไข้นะ แล้วก็การขับถ่ายเมื่อเช้า เมื่อวานก็เมื่อคืนเมื่อเช้าอาตมา หลวงพ่อ ก็ได้ถามพระว่าเป็นไงก็ หลวงตาระบายถ่ายเมื่อเมื่อวานเมื่อคืนนี้ แล้วก็ปัสสาวะปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือหลวงตาเหนื่อยนะ ยังเหนื่อยอ่อนเพลียอยู่คณะแพทย์อาตมาภาพก็ได้ถามทำไม องค์หลวงตาจึงได้ เหนื่อย บอกว่าระดับ เข้มข้นของเลือดของหลวงตาในต่ำ หมอเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ต่ำประมาณยี่สิบ ตามปกติเนี่ยก็ยี่สิบแปดก็ เต็มทีอยู่แล้วอันนี้ยี่สิบรู้สึกว่าลด อาการ ความเข้มข้นของเลือดองค์หลวงตาถ้าหากว่าเป็นคนธรรมดา ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คงจะเอาเลือด เข้า เอาเลือดเข้าไป หลวงตาก็จะหายเหนื่อยแต่นี่หลวงตาของเรา ก็ยังคิดหนักใจเหมือนกันเพราะเมื่อปีก่อนหลวงตารู้สึกว่าอ่อนเพลียอย่างนี้นะ หลวงพ่อในองค์หนึ่งล่ะเสนอว่าขอถวายเลือดหลวงตา กับคณะศิษย์หลวงตาจะว่าไม่เอา หลวงตาบอกอืมแปลว่าคราวนั้นก็เลยล้มเลิกว่างั้นเถอะแต่คราวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าว่าหลวงตาเหนื่อยอ่อนคงจะได้ คิดหาวิธีว่ายากระตุ้นเม็ดเลือดฉีดยาเข้าไปแต่ขึ้นนิดหน่อยว่างั้นนะ ยากระตุ้นเม็ดเลือดขึ้นนิดหน่อย ไม่มาก คือฉีดเข้าเข้าทางผิวหนัง แต่ที่จะให้ถูกตรงจริงๆก็คือ เลือดนั่นแหละเอาเข้าไปแล้วก็คงหลวงตาคงจะหายเหนื่อย อันนี้ก็คือความ แพทย์หมอที่ได้หลวงพ่อได้ถามไทยนะ แต่ส่วนอื่น อาตมาภาพคิดว่าถ้าหากว่าเป็นลักษณะอย่างนี้เมื่อวานนี้นะเกิดการฉันเนี่ยเป็นยังไงพวกเราก็คงอยากจะรู้อีกเหมือนกัน การฉันหลวงตาเป็นยังไง การฉันหลวงตาเมื่อวานเนี่ยฉันได้มากนะ ผู้ที่นับคำนับนับช้อนของท่านที่ที่ถวายท่านเนี่ยนับได้ถึงยี่สิบช้อนโต๊ะว่างั้นเถอะ เออ เออแล้วก็น้ำก็ฉันได้มาก เมื่อวานรู้สึกว่า ฉันได้มากทีเดียว ที่ป่วยที่อาการหลวงตาเจ็บไข้ได้ป่วยมากับเมื่อวานเนี่ยฉันได้มาก แล้วก็การขับถ่ายของหลวงตาก็เป็นปกติสีปกติ ในอุจจาระขององค์หลวงตาเนี่ยคือทางครูบาทั้ง ทั้ง พยาบาลทั้งหมอนั่นน่ะ ช่วยๆกันดู เพราะนั้นการเจ็บป่วยขององค์หลวงตา ในที่หลวงอาตมาภาพได้ พูดได้กล่าวให้แก่คณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่เราได้รับทราบ พวกเราทำด้วยความเคารพ ยิ่ง เพราะถือถือว่าองค์หลวงตาเป็น พระที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นที่เคารพ สุดยิ่ง ในจิตใจผู้ที่เขามาใกล้ที่อุปถัมภ์ปฐาก เพราะนั้นผู้อยู่ไกล คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานผู้อยู่ไกล ก็ขอให้ส่งกำลังใจเข้ามาช่วยถ้าผู้ใดพอที่จะมาได้ ก็มากราบมาไหว้ ก็ดีเป็นสิริเป็นมงคลถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกในการมา ก็ เมื่อได้ยินข่าวอย่างนี้ก็ไปแล้วก็เออเออ ยินดีอนุโมทนาส่งพลังใจเข้ามาเพื่อให้สุขภาพพระนามัยของหลวงตาให้ดีขึ้น แต่อันนี้ก็คือ พวกเราจะถวายจตุปัจจัยหรือว่าการแสดงออกเนี่ย มันมีอยู่สองอย่าง การถวายจตุปัจจัยหรือว่าการปฏิบัติ ดูแลท่านเนี่ยว่า จัดว่าเป็นอามิชบูชา อามิชบูชาก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาคือเราอยู่ไกลขนาดไหน พอได้ยินธรรมคำสอนขององค์หลวงตาพวกเราก็ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติหลวงตาว่าให้มีศีลห้าอย่างนี้นะให้ไหว้พระอย่างนี้นะ ให้ภาวนาอย่างนี้นะ พวกเราก็ปฏิบัติ ตามธรรมคำสอนขององค์หลวงตาอันนั้นเรียกว่าปฏิบัติบูชา แต่ปฏิบัติบูชาในหลักของพระพุทธศาสนาแล้วพระพุทธเจ้าจัดว่าเลิศนะเลิศกว่าอามิชบูชานะปฏิบัติบูชา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ทำตนให้เป็นคนดี ให้มีคุณภาพให้มีคุณธรรมให้มีศีลธรรมให้มีจริยธรรมที่ดี ให้คิดดี ทำดีพูดดี นี่แหละคือการปฏิบัติบูชาในองค์หลวงตาเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ นี่ได้ยินแล้วก็ ให้มีความพร้อมเพียงสามัคคีหลวงพ่อย้ำแล้วพูดอีกเพราะว่าพวกเราหลายคน นานาจิตตังนานาทัศนะ อาจจะมีแนวความคิด คนหนึ่งคิดไปอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดคิดไปอย่างหนึ่ง ถ้าคิดเป็นอย่างเดียวกันก็คงจะชอบอันเดียวกันก็คงจะยุ่งเหมือนกันนะ ถ้าว่าชอบผมชอบอันนี้ละชอบสิ่งนี้ละ ต่างคนก็ต่างชอบจากนั้นก็คงจะมีการ เกิดศึกสงครามกันขึ้นมาอีก เพราะต่างคนต่างชอบเนี่ยเป็นธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติแต่ถึงยังไงจะถึงจะชอบยังไง ก็ต้องให้อยู่ในชอบในหลักอยู่ในหลักเหตุผลอยู่ในหลักธรรมวินัย อยู่ในกรอบของศีลธรรมอยู่ในกรอบของกฎหมายบ้านเมือง ถ้าว่าถึงจะชอบไปยังไงก็ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายบ้านเมืองจะไปชอบออกนอกลู่นอกลู่นอกทาง คิดทะเลาะวิวาทกัน คนหนึ่งเพ่งอย่างหนึ่งคนหนึ่งเพ่งไปอย่างหนึ่งมองกันในแง่ร้ายอันนั้นไม่เป็นผลดีองค์หลวงตาเรา สอนแล้วสอนอีกบอกแล้วบอกอีกบอกพวกเราอย่ามองกันในแง่ร้าย ในให้มองกันในแง่เหตุผล คือแง่แง่ผลก็คืออะไรคนเราก็มีโง่มีฉลาด เออมีขี้โลภขี้โกรธขี้หลงมีขี้ทั้งหลายอย่างแต่ละคนว่างั้นเถอะเออบางคนก็พูดหน่อยนึงก็เดี๋ยวโมโหขึ้นมาอันนี้แปลว่าคนขี้โกรธนะ คนขี้โลภเห็นอะไรไม่แต่อยากได้ อันนี้คนขี้โลภเนี่ยเราก็ต้องมองด้วยเหตุผลเออเอาอันนี้เป็น สัญลักษณ์เออเป็นเรื่องของมนุษย์ ต้องเป็นอย่างนี้ เราต้องมองในแง่เหตุผลนะ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านคณะสัตยาญาติโยม ที่ได้ยินหลวงพ่อพูดตามไม่จริงหลวงพ่อเองก็ไม่อยากจะพูดกล่าว อะไรมากมายเพราะสำนักแห่งนี้เป็นสำนักที่เคารพยิ่ง ยิ่งของหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อได้มาศึกษา ได้มาอยู่ในองค์ มาอยู่กับองค์หลวงตาเคารพ ยุ่งสุดๆไม่ไม่แพ้พวกเรานะ หลวงพ่อเองไม่แพ้พวกเราในในความเคารพในจิตในใจนั้น แต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็ต้อง ขอบอกกล่าวว่าเออนะพี่น้องของเรานะ ลูกหลานของเรานะใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ในป่าแล้วมันมาหากินอยู่ในบริเวณนั้น ในกลางคืนพอโจรสว่างมันก็เลยไปนอนอยู่ใต้ ร่มร่มไม้สะคองั้น ไปนอนร่มไม้สะคอ แล้วกิ่งไม้สะคอกิ่งไม้เนี่ยไม้แห้งมันก็เลยหล่นมันหักว่างั้นอ่ะ ตามอายุสังขารของมันนะมันหักของมันถ้ากิ่งไม้ไม่ไม่หักลงดินมันจะหักไปที่ไหนใช่ไหมเราก็คิดดูจะว่ากิ่งไม้มันหักขึ้นฟ้าไม่มีหรอกมันจะหักลงดินเนี่ย แต่ใครมาอยู่ตรงใกล้มันมันก็ต้องหักมันก็ถูกเป็นธรรมดาหมีตอนนั้นไปนอนอยู่ใต้ถุนไม้สะคอนะ มันก็เลยกิ่งไม้หักโป๊ะลงมาเลยกิ่งไม้แห้ง ลงมาใส่ถูกหัวหมีพอดีว่างั้น โอ้ถูกหัวหมีหมีโมโหอย่างใหญ่เลยว่างั้นเถอะ โธ่โธ่ ไม้กิ่งไม้เนี่ยทำไมถูกหัวเรา เอาเถอะ อีกสักวันหนึ่ง แต่ถ้าว่าข้าจะจัดการกันจะกับไม้ตัวนี้ยังไง ข้าจะจัดการกับมัน พี่หมีตอนนั้นก็เดินโตเตหนีไปที่อื่นโดยความโมโหกันน่ะ เลยไปหาหลบนอนที่อื่น <laughs> คงจะเจ็บหัวพอสมควรเพราะกิ่งไม้แห้งหล่นใส่หัวงั้นน่ะ พอต่อมาสายสายทีนี้ สายสายมี นายช่างมาจากในบ้าน แบกเครื่องทัพสัมภาระมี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 ดมีขวานมีพระ มีเลื่อยงั้นเถอะ แบกเข้ามาในป่าเพื่อมาหาไม้เพื่อจะทำ เป็นแอกรถงอนรถมางั้นเถอะ แต่ได้เดินเข้ามาในป่าก็มีหมีเห็นเถอะ หมีก็เห็นเห็นคน เลยก็เดินโตเตเข้าไปหาคน อย่าไปคิดว่าหมูหมีพูดได้นะหมีทำไมพูดได้อันนี้พระพุทธเจ้าสอนคนเหมือนกันแหละ หมีแล้วก็เดินเข้าไปไปหาคนท่านมาอะไร หมีถามคนว่างั้นเถอะ คนก็บอกว่ามาหาไม้เพื่อจะทำงอนรถหมีเหมือนกัน เออเราอยู่ในป่านี้ก็นมนาน ไม้ที่แข็งแกร่งที่จะสมควรที่จะทำเป็นแอกรถงอนรถเนี่ยเรามองไม่เห็นไม้ต้นอื่นเราเห็นแต่ไม้เฉพาะต้นเนี้ย ที่ต้นเนี้ยเราจะพาไปดู เหมาะสมแข็งแกร่ง ถ้าท่านได้ไม้ตัวนี้แล้วก็จะดีทำเป็นแอกรถ ใน นายช่างนั้นก็เลยเออใช่ขนาดหมีเนี่ยมันยังรู้จักว่าไม้แข็งไม้แกร่งไม้แกร่ง มันคงจะดีอย่างหมีพูดว่ะ ที่ไหน หมีก็เลยเดินโตเตโตเตไปก็เลยไปชี้ในต้นนี้แหละงั้น แต่นี้เจ้า ไอ้นายช่างนั่นก็แบบเอาวางทัพสัมภาระลงวางมีดวางขวานวางถุง เออเสร็จเรียบร้อยก็ เข้าไปกระตัดเลยแล้วงั้นเถอะ แต่ตัดโค่นไม้ต้นนั้นลง ที่ไม้ต้นนั้นมันมีลุกขะเทวดาอยู่ในต้นไม้ต้นนั้นทีนี้ลุกขะเทวดาอยู่ต้นไม้เนี่ย ลุกขะเทวดาก็โมโหให้หมีอีกทีนี้เอ๊ะหมีเนี่ยทำไมวะ ก็ธรรมดากิ่งไม้มันไม่หล่นลงดินมันจะหล่นไปที่ไหนมันก็หล่นลงดิน แต่หมีเนี่ยทำไมผูกอาผูกอาฆาตพยาบาทข้าพเจ้า ผูกอาฆาตกับไม้บ้านของเราถึงขนาดนี้มาโค่น มาโค่นล้มบ้านของเราอย่างนี้ ลุกขะเทวดาว่านะเอาเถอะ ข้าได้โอกาสเมื่อไรข้าจะจัดการกับหมีตัวนี้อีกสัก นะ อีกสักครั้งหนึ่งละมัน จากนั้นกับเทวดาก็รีบลงมาจากต้นไม้เพราะเขาจะโค่นไม้เลยเนี่ย พอลงมาแล้วก็ ไอ้ช่างไม้เนี่ยก็ถากนะท่านนี่พอโค่นไม้ลงมาแล้วก็ถาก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  พอที่จะ